สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะระดับป สาม สอนโดยคุณครูบุษกลพาลานะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำพ้องรูปคำพ้องเสียงนะคะ ตัวชี้วัดอ่านออกเสียงคำข้อความเรื่องสั้นๆและบทร้อยกลองง่ายๆได้ถูกต้องคล่องแคล่วนะคะ สอง อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน สาม คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด สี่ เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้นะคะ นักเรียนอ่านสะกดคำและสังเกตความหมายของคำจากภาพดูนะคะคำว่าสระผมสะกดว่าสรออะสะ ผอโอมอผมอ่านว่าสระผมต่อไป รูปสระสะกดว่ารออูปอรูปสรออะสระ อ่านว่ารูปสระนะคะ คำว่าสระผมรูปสระมีอะไรที่เหมือนกันนักเรียนดูนะคะคำว่าสระผมมีรูปสระพยางค์สระของคำสองคำมีอะไรที่แตกต่างกันนักเรียนสังเกตด้วยนะคะ คำว่า เสมาต้นเสมามีอะไรที่เหมือนกันนักเรียนสังเกตให้ดีนะคะ คำว่าเสมาต้นเสมาพยางค์เสมา ของทั้งสองคำมีอะไรที่แตกต่างกัน คำว่าสระผมกับรูปสระเสมากับต้นเสมาจะเขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงและมีความหมายต่างกันซึ่งคำเหล่านี้เรียกว่าคำพ้องรูปนะคะ นักเรียนอ่านสะกดคำและสังเกตความหมายของคำจากภาพ คำว่าเหรียญบาทสะกดว่า หอรอเอียยอเหรียญบออาทอบาทอ่านว่าเหรียญบาทนะคะ บาดแผลสะกดว่าบออาดอบาทผอลอแอแผลบาดแผลนะคะ คำว่าเหรียญบาทบาดแผลมีอะไรที่เหมือนกันให้นักเรียนสังเกตด้วยนะคะ คำว่าเหรียญบาทบาดแผลพยางค์บาทและบาท มันต่างกันให้นักเรียนสังเกตด้วยนะคะของทั้งสองคำมีอะไรที่แตกต่างกัน นักเรียนอ่านสะกดคำและสังเกตความหมายของคำจากภาพ คำว่าช้อนส้อมสะกดว่า ชออนอชอน ไม่โทช้อน สออมอสอมไม่โทซ่อมอ่านว่าช้อนซ่อม ซ่อมแซมนักเรียนดูด้วยนะคะสะกดว่า ซออมอซอมไม่โท โทษทีค่ะ ไม้เอก ซ่อม ซอแอมอแซม อ่านว่าซ่อมแซม คำว่าช้อนส้อม ซ่อมแซม มีอะไรที่เหมือนกัน คำว่าช้อนส้อม ซ่อมแซม พยางค์ซ่อมและซ่อม อ่านเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน ให้สังเกตให้ดีนะคะ คำว่าเหรียญบาทกับบาดแผล ช้อนส้อม กับซ่อมแซม จะอ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนและความหมายต่างกัน ซึ่งคำเหล่านี้เรียกว่าคำพ้องเสียงนะคะ อ่านเหมือนกัน เสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน และความหมายมันก็ต่างกันด้วยนะคะ ความรู้เรื่องคำพ้อง คำพ้องคือคำที่มีการเขียน หรือการอ่านออกเสียงเหมือนกัน คำพ้องรูป ลักษณะของคำพ้องรูป เขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน โทษทีนะคะ อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกัน ตัวอย่างคำพ้องรูป ตัวอย่างคำพ้องรูปนักเรียนดูไปด้วยนะคะ เช่นคำว่าเพลาหรือว่าเพลาอ่านนะคะ ความหมายก็คือเวลา อ่านว่าเพลาหมายถึงเบาลง เช่น เบามือ หมายถึงแกนนำ แกนสำหรับใช้ล้อหรือใบจักรหมุน ปรักอ่านว่าปรักหมายถึงเงิน ปลักหมายถึงหัก กรี อ่านว่ากรี หมายถึงโครงแข็งแหลมที่หัวกุ้ง กะรี หมายถึงช้าง เสมา หมายถึงเครื่องหมาย ที่บอกเขตโบสถ์นะคะ คำพ้องเสียง ลักษณะของคำพ้องเสียง คำพ้องเสียง จะอ่านออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกัน ความหมายต่างกัน ตัวอย่างคำพ้องเสียงนะคะ ตัวอย่างคำพ้องเสียง การอ่านว่าการหมายถึงงานสิ่ง หรือเรื่องที่ทำ การอ่านว่าการหมายถึงเวลา การอ่านว่าการหมายถึงทอง คำพวกนี้อ่านเหมือนกันแต่ความหมายต่างกัน และก็เขียนต่างกันด้วยนะคะ โจทย์อ่านว่าโจทย์หมายถึงบุคคลผู้ฟ้องคดีต่อศาลผู้กล่าวหา โจทย์อ่านว่าโจทย์หมายถึงคำถามในวิชา คณิตศาสตร์ โจทย์อ่านว่าโจทย์หมายถึงพูดกันเซ็งแซ่เล่าลือกัน ให้นักเรียนสังเกตนะคะ อ่านเหมือนกัน แต่เขียนต่างกันและเอาความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะ ตัวอย่างคำพ้องเสียง พักอ่านว่าพักหมายถึงหยุดชั่วคราว อาศัยชั่วคราว พักอ่านว่าพักหมายถึงหมู่คนที่เข้ารวมกันเป็นพวกเป็นฝ่าย พักอ่านว่าพักหมายถึงหน้า คำพวกนี้ออกเสียงเหมือนกัน ความหมายต่างกันเขียนต่างกันนะคะ สุกอ่านว่าสุกหมายถึงพ้นจากห่าม เปลี่ยนสภาพจากดิบด้วยกรรมวิธีต่างๆ อย่างต้ม ผัด ย่าง เป็นต้น สุกอ่านว่าสุกหมายถึงความสบายกายสบายใจ สุกอ่านว่าสุกหมายถึงชื่อดาวเคราะห์ดวงที่สองในระบบสุริยะ ชื่อวันที่หกของสัปดาห์นะคะ นักเรียนฝึกอ่านคำพ้องรูปดูนะคะ ตัวอย่าง เพลาเย็น ลมพัดเบา พ่อนั่งเฝ้า เพลาล้อหัก นะคะ ครูจะลองอ่านแค่บรรทัดเดียว พอบรรทัดต่อไปนักเรียนก็ลองฝึกอ่านดูนะคะ นักเรียนฝึกอ่านคำพ้องเสียงคำเหล่านี้ด้วยนะคะ นักเรียนฝึก อ่านคำพ้องเสียง เหมือนที่ครูให้บนคลิปวิดีโอด้วยนะคะลูก คำพวกนี้นักเรียนควรฝึกอ่านลองอ่านดูนะคะ คุณครูจะไม่อ่านนำ เพราะฉะนั้นจะให้นักเรียนลองฝึกอ่านดูนะคะ ในวันนี้ครูขอจบ วิชาภาษาไทย เราเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ